ต้นไม้ก็คือป่าปลูกต้นไม้ในบ้านเราห้าต้นสิบต้นนั่นก็คือการปลูกป่าได้ใช้ประโยชน์จากมันทั้งหมด มีที่น้อยก็ปลูกแต่น้อยป่าดีเราก็ควรว่าจะจัดระเบียบมันได้อย่างไรเนี่ยมันตอบโจทย์ในชีวิตผมสิบห้าปีมันอยู่ว่าผมเติบโตผมมีกินมีใช้เพราะ
ต้นไม้
ต้นไม้อย่างเดียวผมก็อยากให้ท้องถิ่นเนี่ยเขาแต่การวังน้ำเย็นวังสมบูรณ์เนี่ยมันกลับมาอุดมสมบูรณ์ดินมันเขียวเหมือนเดิมแล้วจะใช้ทรัพยากรเนี่ยหากิน แล้วก็ยิ่งเผาถ่านป่าก็ยิ่งเยอะขึ้นอย่างเนี้ยไม่ใช่เผาถ่านป่าหาย
ก็ต้องขอชื่นชม นะครับภูมิปัญญาแล้วก็วิธีคิดของคนรุ่นใหม่นะครับที่มาต่อเติมพัฒนา ธุรกิจภาคเกษตรกรรมนะครับทำให้มีมูลค่าเพิ่มถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วคิดว่าในระดับพื้นที่เนี่ยถ้าพี่น้องประชาชนมาศึกษาแล้วเอาไปขยายผลผมว่ามันจะเกิดประโยชน์นะครับต่อพี่น้องประชาชนในระดับพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการปลูกป่านะครับการเพิ่มมูลค่า จากการปลูกป่าซึ่งถือว่าได้ประโยชน์เป็นอย่างยิ่งครับ
ผมชื่อนรงค์บุญศิลป์นะครับเกิดที่ที่นี่เลยครับออกจากบ้านออกจากชุมชนเข้าเมืองนะครับ ตั้งแต่อายุสิบสองปีนะครับ ใช้เวลาสามสิบปีที่ไป ไปขุดทองในเมืองแล้วก็ อยากกลับบ้านนะครับ
ฉันกลับมาแล้วกลับบ้านของฉัน และจะสร้างมัน ให้เป็นดังฝันที่เคยวาดไว้
สนใจการปลูกป่า แต่ก่อนที่จะทำอะไรเราต้องมีความรู้ก่อน ไปหาผู้รู้ไปหาผู้ที่มีประสบการณ์นะครับก็คือ ผมได้อบรมที่ วนเกษตรเขาฉกรรจ์นะครับมีท่านดรเกริกแล้วก็ท่านอาจารย์เปียก นะครับให้ความรู้นะครับ ทุกอย่างเกี่ยวกับการปลูกป่าเกี่ยวกับการทำดินเกี่ยวกับการทำเกษตรแบบยั่งยืนนะครับผมเริ่มปลูกป่า
อยู่เมืองหลวงก็นานหลายปี ไม่เคยลืมบ้านเกิดเมืองนอน
เพื่อนๆสามขอแล้วก็ท่านอาจารย์เปียก มาช่วยปลูกนะครับ
ฉันกลับมาแล้วกลับบ้านของฉัน และจะสร้างมัน ให้เป็นดังฝันที่เคยวาดไว้ฉันกลับมาแล้วจะทำให้ดีดังตั้งใจ ป่าเขาลำเนาไพร ธรรมชาติรอบๆกายจงเป็นพยาน
พอเราปลูกป่าเสร็จนะครับมันมีอันหนึ่งที่เรามองว่าน่าสนใจมากผมเริ่มเผาถ่าน ท่านกำนันนะครับ ท่านผู้นำที่สนับสนุนเราทำให้เกิดวันนี้ได้ แล้วก็ทำให้สิ่งดีๆจะเกิดใน ในหมู่บ้านเราได้
ผมมาอยู่เขาฉกรรจ์เมื่อสิบห้าปีที่แล้ว ก็มองเห็นว่า คนทำมันทำอ้อยข้าวโพดลำไยทำไปกี่ปีกี่ปี ก็ยังเท่าเดิมอยู่วันหนึ่งก็มานั่งอยู่หน้าบ้านมองต้นไม้เขาฉกรรจ์บ้านตรงข้ามจะเป็นเขาฉกรรจ์ อืมภูเขาหินทั้งลูกต้นไม้ยังขึ้นเต็มไปหมดเลย ต้นไม้ในป่า หน้ากรมทางต้นใหญ่ต้นโตเขียวไม่เห็นมีใครไปใส่ปุ๋ยแล้วมันมาจากไหนเราก็เรียนมาก็มันมาจากอินทรีย์วัตถุซากพืชซากสัตว์เน่าตายทับถมกันเป็นเวลานานๆแต่จากธรรมชาติเนี่ยมันช้าเราได้เรียนมาว่าเร่งกระบวนการให้มันเร็วขึ้นได้ ก็มองไปมองมาก็ เราจะทำเกษตรยุคใหม่แบบใหม่ที่ไม่เหมือนใคร นะครับนั่นก็คือ การทำแบบวนเกษตร คือการปลูกป่าปลูกป่านะครับร่วมกับการทำเกษตรอย่างอื่น ทำไมจึงปลูกป่า นะครับเพราะผมมองดูว่าป่านั่นนะคือแหล่งวัตถุดิบทั้งมวลอยู่ในนั้น นะครับมนุษย์เกิดมาทีแรกก็อาศัยอยู่ในป่านั่นแหละ มีอาหารกินมีต้นไม้ก็มีสัตว์ป่ามีพืชผักต่างๆก็มาจากป่าที่อยู่อาศัยก็มาจากป่านะครับยารักษาโรคสมุนไพรต่างๆก็อยู่ในป่า เครื่องนุ่งห่มต่างๆก็อยู่ในป่าเพราะฉะนั้นเราสร้างป่านั่นคือเราสร้างปัจจัยสี่ขึ้นมาแล้ว นะครับแล้วเราจะใช้ประโยชน์มันยังไง พอปลูกขึ้นมาใบไม้ร่วงหล่น จากการที่เราเคยเอาใบไม้มาทำดินแต่ก่อนก็ยังไม่พัฒนานะครับตอนเรามีความรู้มากขึ้นเห็นอะไรมากขึ้น เราก็มองว่าในบริบทท้องถิ่นของเราเนี่ยอำเภอเขาฉกรรจ์วังน้ำเย็นวังสมบูรณ์ชาวบ้านเลี้ยงวัวนมกันเยอะแยะ ทรัพยากรเราเพียบไปหมดเลยนะครับ ก็มาต่อยอดก็เอาขี้วัวนี่ นะครับ เอามาหมักกับใบไม้มีจุลินทรีย์เข้ามาจนเยือด ย่อยเปื่อยยุ่ย นะครับ เติมธาตุอาหารต่างๆผมก็ทำน้ำหมักที่ค้างคาวที่ได้จากเขาฉกรรจ์ซึ่งเป็นทรัพยากรในท้องถิ่นอีกเหมือนกันนะครับเอามาทำแล้วก็มาใช้ปลูกไม้ประดับขาย แต่ก่อนยังไม่ได้ทำขายครับปลูกไม้ประดับขาย ใครมาเห็นเขาก็บอกว่าใช้ดินอะไรปลูกต้นไม้มันจึงงามนักอ่าไอ้นู่นก็ถามมานี่ก็ถามขอซื้อได้ไหมบอกไม่ได้หรอกเพราะผมจะไปปลูกต้นไม้ ขอเถอะนะขอแบ่งซื้อเถอะนะ เราก็เคยขายเราก็เลยขายให้ไปนะครับเขางอซื้อ เพราะฉะนั้นเรากำหนดราคาเท่าไหร่เขาก็ต้องซื้อ เราไม่เล่ขาย นะครับพอเราทำไปทำมาก็ไม่คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวทำดินปลูกต้นไม้ขายดีกว่าเว้ย ก็พัฒนาขึ้นมา วันนี้ขายดินปลูกต้นไม้นะครับ ไม่พอขายบางคนกำเงินมาสี่ห้าหมื่นก็ไม่ได้ของเพราะมันมีเวลาของมันเพราะเราทำใน ส่วนหนึ่งเราไม่ใช่อาชีพทำดินแต่เป็นส่วนหนึ่งของการทำเกษตรส่วนหนึ่งของประโยชน์ที่ได้มาจากป่า สองกิ่งก้าน เผาถ่าน มีพลังงานใช้ในบ้านไม่ขาดแคลน มีน้ำส้มควันไม้เป็นปุ๋ยเป็นยาเป็นฮอร์โมนทุกสิ่งทุกอย่างใช้นะครับไม่ขาดแคลนเหลือก็ตั้งขวดอยู่หน้าบ้าน บ้านผมก็จะร้านข้าวขาหมูที่เขาฉกรรจ์นะครับ วันนี้ผมตุ๋นขาหมูโดยใช้ถ่าน พลังงานมาจากหลังบ้านผมทั้งหมดเลย แค่ถังเป็นพันผมก็ไม่ได้สนใจนะครับปิ้งย่างทุกอย่าง การเผาถ่านใช้เวลาสองวัน ได้ สี่พัน กว่าบาท นะครับตรงนี้เราทำกันแล้ว มันจับต้องได้จริงๆนะครับวันนี้ดินปลูกต้นไม้เราไม่พอขายปุ๋ยอินทรีย์เราไม่พอขายกล้าพันไม้ที่ ต้นไม้เจริญเติบโตขึ้นมามีออกดอกออกผลเอามาเพาะพันธุ์ขาย ไม่พอขายนะครับวันนี้แล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมแบบรับปลูกต้นไม้ปีนี้ก็ไปมา นี่ยังติดค้างอีกเป็นร้อยร้อยไร่วันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจนะครับได้มาตรงนี้ได้มา ได้มาพูดมาคุยแล้วผมก็ไม่ใช่นักพูดนะครับส่วนมากก็ใครไปดูงานก็จะพาให้เห็นแล้วก็จะพูด นะครับอันนี้จะเป็นดินดินใบไม้ที่ผมทำอยู่หลังบ้านผมมีทั้งใบไผ่ใบไม้สารพัดเศษย่งเศษหญ้านะฮะเราก็มาหมักนะ
สั่งสั่งข้าวนี่ใช้ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ได้ได้ทั้งหมดอะเป็นอินทรีย์วัตถุในโลกนี้ใช้ได้ทั้งหมด
สั่งข้าวต้นข้าวโพดที่เราเกี่ยว
ได้ทั้งหมดได้ทั้งหมดครับ
ค่ะฟังนะคะ ผู้ใหญ่ผู้ช่วย เพราะว่าเราเราทำนาทำปลูกข้าวโพด
ฮะ
ใบลำไยก็ได้เนาะ
ใช่ใบลำไยใต้ต้นลำไยใช้ได้หมด
ได้ทุก ใบไม้ทุกชนิดในโลกใช้ได้หมด
ใบไผ่
ใบยูคงยูคาใช้ได้หมดนะครับ
ไผ่ค่ะ
ใบยางพารายิ่งดียิ่งใช้ได้หมดนะครับฟางข้าวหญ้าที่เราตัดอะไรที่เป็นอินทรีย์วัตถุในโลกเนี่ยที่มันย่อยสลายธรรมชาติได้มันใช้ได้หมดนะครับอันนี้ประมาณสองเดือนกว่าอันนี้ใช้ได้นะครับแต่ผมการันตีว่าเอาไปปลูกต้นไม้แล้วไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอีกเลยและไม่ต้องกลัวพืชเป็นโรคเพราะเราคลุกด้วยน้ำส้มควันไม้ไปเรียบร้อยอีกแล้วนะครับตรงนี้
ครับ อันนี้เราลองเฉยๆครับจริงๆมันต้องเก็บเกี่ยวอีกสักพักหนึ่ง
เหมือนปุ๋ยอินทรีย์ทุกประการนะครับแต่ไปปลูกต้นไม้ได้มันก็มาจากขยะในบ้านเรานั่นแหละ มันสามารถมาทำเงินเอามาใช้ได้บ้านผมสิบห้าปีนะครับข้างบ้านฉีดยาฆ่าหญ้าสิบห้าปีเท่าผ่านมาเนี่ยหญ้าบ้านเขายังเยอะกว่าบ้านผมที่ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าบางทีเราไม่เข้าใจนะต้นไม้นะบางทีมันเหลืองเพราะบางทีมันแฉะน้ำมากไป มันไม่ได้ขาดปุ๋ยเราปุ๋ยไปใส่เร่งให้มันตายเร็วขึ้นไปอีกบางทีเรายังไม่เข้าใจมัน
พื้นที่ตรงนี้ ยี่สิบ ไร่ครับผม
อ๋อของของท่านยี่สิบไร่
ยี่สิบ ไร่ นี่เราทำประมาณ สี่ห้า เดือนครับ เราก็จะมีถ่านสต็อกไว้แล้ว นะครับ ก็จะมี
ถ่านนี้ก็ขาย
ครับ
ขายครับผม
คือสินค้าพวกนี้แม้จะขายไม่ได้มันก็ไม่เสีย
ไม่เสีย
นี่ตรงนี้แล้วเราก็
ที่ถ่านเนี่ยเขาก็ไป
เราก็กำหนดราคาเอง
ส่งออกนะ
ไม้นี่เราได้มาจากชาวบ้านที่เขาตัดจากหัวไร่หัวไร่ไปนา
มันกระถิน
อย่างเนี้ย
อ่ากระถินก้านสะเดา
เป็นกฐิน
อย่างเงี้ย มะขามเทศ
เราก็จะมาเรียง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นคนเผาถ่าน
นี่ก็ใช้
อาจารย์ ใช้
ไม้ประมาณหนึ่งตันนะครับ
แบบทางอยุธยาเขาเผาอิฐได้ไหม
โดยประมาณ
ในนี้นะ
ใจดีจังเลยเตา
ครับผม เรารับซื้อจากชาวบ้านประมาณเจ็ดร้อยตันละเจ็ดร้อยครับผม
ตันละเจ็ดร้อย
ครับ แล้วก็เผาเสร็จเนี่ย ก็จะได้ถ่านประมาณนั้นนะครับ
ได้ถ่านเหลือเท่าไหร่ประมาณ
อันนี้น่าประมาณสิบกว่ากระสอบ
เหลือประมาณสักถึงห้าร้อยไหม ห้าร้อยโลไหม
ก็
ไม่ถึง
อาจจะไม่ถึงครับ
ไม่ถึง
อาจจะไม่ถึง แต่ก็ได้ประมาณกี่กระสอบนะครับ สิบห้ากระสอบ
สิบเจ็ดขายกระสอบเท่าไหร่
สิบเจ็ดกระสอบ ตรงนี้ได้น้ำส้มควันไม้ประมาณ
สิบครั้ง
สิบถังยี่สิบลิตรก็คือสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตรไปทำเป็น
ครับผม
เราเราใช้เวลาเผานานเท่าไหร่ อ๋อสี่วัน ลักษณะการเผาก็ จุดไฟธรรมดาแล้วกลบเลย
ครับผม
ก็จะก่อไฟตรงนี้พอไฟมันติดหน้าไม้เราก็จะปิดตรงนี้ดินกบแล้วมีช่องอากาศเข้ารูเดียว
ปิดเลย อ๋อ
นะครับเตานี้ได้ประมาณเท่าไหร่
ประมาณร้อยกว่าลิตรครับ
เนี่ยเป็นร้อย อย่างเนี้ยอันนี้ไม่ต่ำกว่าร้อยลิตร หลายคนมักมีคำถามว่าทำแล้วจะไปขายใครอันดับแรกผมทำเพื่อให้เขาใช้ก่อนว่ามึงใช้มึงใช้ได้หรอเขาซื้อแน่นอนแต่วันเนี้ยคนที่ถามเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่มีครับ
ใช่ใช่
ไปทำมาก่อน
ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ลอง
อืม
แต่ผมลองมาแล้วว่าเอาไปราดห้องน้ำเนี่ยดีแน่นอน
ผมเคยเห็นเขาทำอยู่
ทำไมเขาจึงไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกับที่รัฐบาลให้ทำปุ๋ยอินทรีย์ทุกหมู่บ้าน
เออโครงการของรัฐบาล
ทำไมจึงไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จเพราะคุณทำและคุณไม่ใช้คุณเพื่อจะไปตั้งขายอย่างเดียว คุณไม่ไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นเลย อืม ผมขายดิน
ได้คุณภาพด้วยไง
ผมขายดินหนึ่งกระสอบอันนั้นผมขายน้ำส้มควันไม้ไปแล้วนะเพราะส่วนผสมของส้มควันไม้อยู่ในนั้น นะครับขายทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดแปรรูปขาย
เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ไปเลย
อันนี้ประมาณสี่ห้าวัน ถ้าเราอยากได้ วันเดียวหรือสองวันเสร็จก็ ขุดเพิ่มอีกสามเตาแล้วก็แยกมันใช้เวลาสั้นลง
แยก เตาเล็กลง
ก็ได้เท่าเดิมนั่นแหละ นี่
วันนี้อากาศดีนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งลงนะให้ให้ไฟติดก่อน
สุดท้ายแล้วมันมาจากไหนมาจากการที่เราปลูกต้นไม้นั่นเอง สร้างเหตุมันได้ผลมันออกมาเยอะแยะไปหมดเลยต้นไม้ยังอยู่เอาแค่กิ่งก้านมา ต้นไม้ก็โตขึ้นนอนหลับมันก็โตขึ้นของมันเรื่อยๆเรื่อยๆมูลค่าก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นี่เป็นเป็นเป็นฐานที่ว่าไปปิ้งย่างก็ไม่มีควันนะครับไหลพวกนั้นออกไป มันจะไม่ดำติดมือเหมือนไอ้ไอ้ไอ้ฐานที่แบบเผาแต่ชาวบ้านเผา
อันนั้นมันสันดาปไม่หมด
นะครับ
ไปหมด
พอเราได้น้ำส้มควันไม้แล้วครับเราก็จะเก็บไว้ในถัง
อืม
อย่างถังตรงนู้นนะครับ
หมด
ต้องเก็บไว้ประมาณสักสามเดือนให้สารทามันตกตะกอนจากนั้นเราก็ไปใช้ได้ครับ
มันจะแยกออกไม่ไม่เป็นผงนะมันจะแยกเป็นไอ้สีดำๆติด
ส้มจังหวัดสิทธิ์มา
นะครับจะไม่มีเป็นฝุ่นเป็นอะไรสารทามจะแยกออกก็จะใส
ก็จะมีประมาณสิบกว่าถัง สิบถังยี่สิบถังนี่แหละฮะ
อืม อันนี้หมักไว้
เรา
สามเดือนใช่ไหมฮะ
ครับ
สามเดือนเราก็จะมาดูว่าถังไหนใช้ได้เราก็จะเอาไปที่นู่น
กันเรียงลำดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เขียนว่า
การดูว่าใช้ได้ใช้ไม่ได้
ครับ
คือมันจะ
ดูยังไง
มันจะแยกไอ้พอเผาใหม่ๆมันมันจะมีตะกอนมีน้ำมันมีอะไรจับแล้วมันเหนียวติดมือพอเสร็จแล้วมันจะจับไอ้นี่ออกให้หมดเหลือๆใสๆเหมือนน้ำชาน้ำปลาอย่างนั้นนะครับ
ตะกอนนอนก้น
มันไม่นอนก้นมันจะติดตามเนี่ยเป็นสารทาที่แยกออกมาโดยอัตโนมัติของมัน จริงๆเกษตรกรเราเราเป็นผู้ผลิตควรกำหนดราคาเองได้หมดควรกุมชะตาคนทั้งโลกได้
อืม
แต่วันนี้เราโดนกุมชะตาหมดวันนี้ที่เราบอกเราเป็นเกษตรกรจริงๆเราเป็นกรรมกรภาคการเกษตร
เออจริง
กรรมกรภาคการเกษตร
ภาคการเกษตรกรรมกรแบกหามนะครับไป เช้าเย็นก็ได้ตังค์มาแล้วไม่เสี่ยงกับการขาดทุนแต่ที่เราบอกว่าเกษตรกรปลูกอ้อยปลูกมันเนี่ยเราลงทุนการเสี่ยงตั้งแต่พันธุ์ตั้งแต่ยาแต่ปุ๋ยไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ผลสุดท้ายราคาเขากำหนดให้อีก บางทีมีเงินหมื่นลงทุนเหลือแปดพันอันนี้เลวร้ายกว่ากรรมกรแบกหามอีกไอ้ตรงนี้แหละ
ครับ อย่างนั้นเขารู้เลยสามร้อยวันนี้เขากลับมาเขาต้องได้
อ่า ทำไมถึงยังเป็นงั้นเพราะความโลภนั่นเองนะทำแค่นี้มันได้แล้วเฮ้ยกูจะเอาอีกดูแลรักษาไม่ได้ ใช้แรงงานเพิ่มทุกอย่างต้องจ่ายหมดแล้วเราก็ไม่มีความรู้นะตรงนี้ ทำแต่ ชัดๆเอาได้ได้นะครับมันมันได้ของมันเองนะ ตรงนี้
แต่คนขนาดนี้หาไม่ค่อยได้หรอก
นะ
อย่างท่านณรงค์ท่านอาจารย์ <laughs> ถ้าไม่มี
เราคุยกันว่าเฮ้ยวันนี้เราอยู่ได้เราจะทำไงชุมชนเราเข้มแข็งขึ้นได้พอชุมชนเข้มแข็งก็ไม่เป็นภาระของบ้านเมือง เราเป็นประชาชนเราก็ทำหน้าที่ของประชาชนไม่ต้องเป็นข้าราชการเราก็ช่วยเหลือประชาชนได้เหมือนกัน
ผมชอบอยู่คำพูดนึงเนาะว่าอย่างตัวเราเองเราทำเนี่ยเราไม่ต้องไปบอกใครเรารวยคนเดียว
ตรงนี้
ก็ได้แต่บังเอิญเราอะต้องการจะให้อ่าสิ่งแวดล้อมหรือว่าคนในหมู่บ้านเราโตไปพร้อมเรา
ครับ สนุกกว่าครับ
เขาสนุกกว่าจริงๆ
ต่ำคนมีเงินมีทองโจรขโมยก็ไม่มีแล้ว
ครับ
ขโมยโจรมีเพราะอะไรไม่พอกินไม่พอใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง
คนรุ่นใหม่คนเพื่อนๆก็จะได้กลับมาบ้านได้มาเจอกัน แต่ตอนนี้ไปขุดทองในเมืองไม่รู้จะได้หรือเปล่า
แล้วเราก็ทำให้เห็นว่า รักษาที่ดินนั้นไว้
ครับ
ไม่ให้ขายให้นายทุนต่างๆได้กลับมาบ้านมาอยู่กับครอบครัว
ก็ ผมเคย ก็ตอนเช้าคุยกับอาจารย์เนาะผมมาตรงจุดเนี้ยประมาณก่อนจังหวัดสระแก้วประมาณสี่ถึงห้าปี เสร็จแล้วชาวบ้านเขามีที่สมมติว่ามีที่อยู่สิบไร่อย่างที่อาจารย์พูดอะแต่ตอนเนี้ยกลับไปถามเขาก็เหลือแต่แค่ที่ปลูกบ้าน
ใช่
เพราะตรงนั้นก็ขายเอาใช้หนี้ใช้หนี้ใช้หนี้หมดจริงครับ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เห็นกับตานะครับ
อันนี้เรื่องจริง ครับผมปลูกส้มเมื่อสมัยอยู่รังสิตเนาะว่าตอนนั้น ผมปลูกส้มผมต้องการที่ว่าเออช่วงเชงเม้งช่วงกุดกินสัตว์จีนโลละสิบบาทโอ้ยผมมีสองสามล้านโลรวยแน่ๆแต่บังเอิญที่อื่นเขาก็ออกสามบาทต้องเก็บเฮ้ยเรายังไม่เก็บเอาไว้ก่อนจนต้นโทรมจนต้นเราต้องเก็บทั้งน้ำตา
อืม อืม
เพื่อออกไปตรงจุดนั้นก็สามบาท
เนี่ย
สิบตลึงสามบาท แต่ตรงนี้ผมมั่นใจว่าเออเรากำหนดราคาได้
หนึ่งน้ำส้มควันไม้เก็บไว้เป็นปีสองปีสิบปียิ่งดีกว่าวันนี้ยิ่งเก็บไว้นานฐานวางไว้ไม่เสีย
อ่าไม่ ครับ อ่าใช่
ต้นไม้เพาะขึ้นไปโตขึ้นไปได้มูลค่าเพิ่มไม่มีทางเสีย
เออ อาจารย์ผมขออนุญาตถามนี้ถ่านนี่ปลวกมันจะกินไหม
นะครับ ไม่กินหรอกครับ
อ่าไหมขั้นแรกคือปลวกก็ไม่กินกับเราแล้ว
ทอดไข่
แต่ถ้าไม้ไม่แน่นะ
คือปลวกเนี่ยนะปลวกมอดเนี่ยที่เขากินไม้เพราะเขากินน้ำตาลในไม้นั่นเองแต่ถ่านมันมันไม่มีอะไรแล้วไม่มีอาหารของมันแล้วนะครับตรงนี้มันก็ไม่กิน
ไม่มีอะไรให้กินแล้ว
สองคนนี้ใครเก่งกว่ากัน
ผมว่านะ
อ่าสองคนนี้ใครเก่งกว่ากัน
ผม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 ขอเดานะ
ผมก็
คือ
การตลาดผมว่าทางนี้เก่ง
คือสองคนเนี้ย
การผลิตต้องทางนี้เก่ง
หายากที่จะเอาสองคนนี้มามาเจอกันแล้ว
อ่า อืม
มาจัดระบบเพิ่มมูลค่าได้
ยังไงผม
ต้องถามว่าสองคนนี้ใครเก่งกว่ากัน
ผมจึงบอกว่าเฮ้ยเสือสิงโตเนี่ยมันจับสัตว์กินเป็นอาหารมันใช้อะไร
อืม เออ
ใช้เขี้ยวใช้เล็บ
อืม
เราไปสู้กับมันได้ไหม
อืม
สู้ไม่ได้แพ้มันแต่เราจับมันไปขังได้ไหม
ได้
เพราะเราใช้อะไร เพราะเราใช้ปัญญานั่นเองเพราะนั่นคือการทำงานทุกอย่างต้องเอาปัญญาทำงาน
อืม
เหนื่อยมันก็ไม่เหนื่อยนะครับตรงนี้มือไม้เป็นแค่เครื่องมือองค์ประกอบ ตรงนี้แหละ
ทางนี้เขาเก่งไง
เพราะ อืม
เขามีวิธีการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างการตลาด ลำพังแต่อาจารย์ก็จะอยู่ในกรอบเดิมเนี่ย
อ่า อ่า
แต่เนี้ยต่อไปมันจะขยายไปทั่วประเทศไฟไง
พออยู่ คือรณรงค์ให้ชาวบ้านเราเนี่ยเพาะต้นไม้ปาดปาดใบไม้แล้วกำนันผู้ใหญ่ทั้งประเทศเนี่ยผมสามารถพามาดูได้
ต้นไม้ก็คือป่าปลูกต้นไม้ในบ้านเราห้าต้นสิบต้นนั่นก็คือการปลูกป่าได้ใช้ประโยชน์จากมันทั้งหมด
ก็ใช่ ครับ
มีที่น้อยก็ปลูกแต่น้อย
อ่า
ป่าดีเราก็ควรว่าจะจัดระเบียบมันได้อย่างไรนะ
อย่างที่หมู่บ้านผมนะก็คิดว่าเราก็พยายามเน้นต้นไม้ให้มันร่มรื่นใครๆเข้าไป
ตรงนี้ แต่ตามมันมันตอบโจทย์ในชีวิตผมสิบห้าปีมันอยู่ว่าผมเติบโตผมมีกินมีใช้เพราะ
เพราะต้นไม้นะ
ต้นไม้อย่างเดียว
ตอนแรกผมก็คิดว่า มันจะมีอะไรที่มันลงทุนน้อยแล้วมันได้เยอะเท่าการปลูกป่า การเราไปซื้อหุ้นหรือไปเล่นไปเล่นอสังหาพวกนี้มันมีความเสี่ยงของมัน
ซื้อหุ้นซื้อหวยเนี่ยเสี่ยงมากเลย
เสี่ยงมาทีนี้การปลูกป่าเนี่ยสมมุติเราซื้อที่เอาง่ายๆไร่ละห้าหมื่นพอซื้อได้
ครับ
สักร้อยไร่ คือห้าล้าน
ครับ
จ้างจานฝีมือเนี่ยปลูกป่าอีกสองล้านแล้วดูไอ้อีกสองล้าน
แต่เป็นผมผมไม่จ้างอาจารย์อ่ะเพราะผมปลูกเองผมจะได้เงินสองล้านอ่านะ
ปลูกเอง <laughs> สมมติสมมติเป็น
ผมผมได้ความรู้จากอาจารย์วันนี้ผมไปตีความได้เยอะเลย
สมมติมีเงิน ครับสมมติมีเงิน
โบกโบกยังไม่เสร็จเลยป่วยแล้ว
<laughs>
เงินหามาได้ก็เข้าไปใช้หมด
ครับ
ใช่ใช่ใช่
เลย
ลงทุนเจ็ดล้านร้อยไร่
ครับ
ผ่านไปสิบปี ร้อยล้านครับ
ต้นไม้มีราคาที่ดินก็มีราคา
ที่ดินไม่มีต้นไม้ที่ดินก็ก็ขึ้น
ก็ขึ้นอยู่แล้วครับ
ใช่แต่ต้นผมเชื่อว่าต้นไม้แพงกว่าที่ดินที่ซื้อ
ใช่ครับคือมันมันสร้างไปพร้อมๆกันไงที่ดินก็
เราอาจไม่ได้ใช้ครับแต่ชุมชนได้ใช้ลูกหลานเราได้ใช้ เราไป เรายังทิ้งมรดกให้กับโลกนี้ไว้ เราไม่ได้เก่งเหมือนแจ็คหม่าเราไม่ได้เก่งเหมือนสตีฟจ็อบส์แต่เราเป็นคนหนึ่งที่สามารถทำให้โลกนี้
ใช่
เป็นสีเขียวได้
ตรงนี้ทางคุณณรงค์พูดถูกเนาะแต่ผมก็ยังคิดว่ารุ่นเราอ่ะเราคิดอย่างนี้แต่รุ่นลูกอ่ะต้อง ต้องผูกฝังเขาหน่อยแต่ว่าเอ้ยตอนนี้เมื่อไรเตี่ยกูจะตายวะกูจะได้ขายที่เตี่ยเออกูจะได้ตัดต้นไม้มันมีหลายๆอย่างนะ
เขาอยากหาเงินโดยวิธีง่ายๆไอ้ตรงนี้
คือคือในลักษณะที่ว่าลูกเนี่ยมีส่วนก็ต้องต้องเอาลักษณะเหมือนกับสิ่งที่เราทำเนี่ยมามาให้เขาเห็นด้วยเนาะ อย่างวันนั้นผมพาลูกชายมาโอ้ยเตี่ยร้อนจังเลยอะไรเงี้ยแล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆพาเขาไปเออร้อนจริงๆนะลูกแต่เราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นลูกจ้างใคร
ให้เขาเรียนรู้ให้เขาเกิดความรัก
อืมใช่ความดีมันจะปิดทองหลังพระไม่ค่อยได้ออกนะแต่พวกเราจะมีสื่อเนี้ยมีสื่อที่เราด้นกันไปที่ถามว่าไอ้คนรักป่าใครดูบ้าง มีสองคนนะแต่ว่าไม่เป็นไรตรงจุดนี้เราก็อาศัยในวันเนี้ยอย่างเอ้ยดูนะมีอะไรที่มันดีๆขึ้นมา ผมยังคิดว่าในส่วนตรงนี้น่าจะทำทำได้เยอะนำไปได้เยอะ
อยากผมก็อยากให้ท้องถิ่นเนี่ยเขาแต่การวังน้ำเย็นวังสมบูรณ์เนี่ยมันกลับมาอุดมสมบูรณ์ดินมันเขียวเหมือนเดิมแล้วจะใช้ทรัพยากรเนี่ยหากิน แล้วก็ยิ่งเผาถ่านป่าก็ยิ่งเยอะขึ้นอย่างเนี้ยไม่ใช่เผาถ่านป่าหายอย่างนี้
ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเรื่องในการที่พาเราดูงานและในส่วนของคนรักป่านะรักบ้านเกิดตรงจุดนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ ดีสำหรับในตัวผมที่ผมคิดว่าจะนำสิ่งตรงนี้ไป ประชาสัมพันธ์หรือว่านำลูกบ้าน ให้เกิดประโยชน์ กับพื้นที่ของตรงจุดนี้แล้วก็ในส่วนของตัวผมเองนั้นก็ในในพื้นที่ตรงจุดนี้ผมก็เป็นนายตำบลตรงจุดนี้อยากจะนำหมู่สิบสองที่ผมอยู่นี่ นำร่องในการที่เราจะมาดูงานตรงจุดนี้ไปให้ ดีที่สุดของวันนี้นะครับ ต้องก็ขอขอบคุณคุณณรงค์แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานคนรักป่าที่ให้ผมเข้ามาดูงานตรงจุดนี้นะต้องขอขอบคุณอีกอีกเรื่องหนึ่งท่านนายอำเภอที่ท่านได้ เมตตาแล้วก็ลงมา สนับสนุนหรือว่า มาดู ผลงานของพวกเรานะครับในคนรักป่าอุดมการณ์เดียวกันครับว่าในจุดของพื้นที่เรานี่ก็เป็นค่อนข้างจะไม่ค่อยมีต้นไม้ยืนต้นถ้ามีป่า ปลูกขึ้นมาหรือว่าเป็นป่าเชิงเกษตรเป็นป่าที่เรามีผลผลิต จะมีทั้งรายได้และมีต้นไม้ที่เขียวอยู่ตรงจุดนี้ผมก็คิดว่าน่าจะภูมิภาคภูมิใจก็พยายามจะนำร่องให้ดีที่สุดตอนนี้ขอนำร่องใน ของหมู่บ้านก่อนเนาะถ้าหมู่บ้านเรามีผลงานแล้วผมก็จะได้พาในกลุ่มของกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยลงมาดูนะครับขอบคุณมากครับ ครับ
โครงการคนรักป่ารักบ้านเกิด
ว่าฉันจะทำเพื่อบ้านของฉัน